Hello สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ JK ที่ช่อง SONGJE กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาแต่งหน้าจากเมคอัพไอเทมแบรนด์ไทยนั่นเองนะคะก็คือจึ้งๆทั้งนั้นเลยคือคุณภาพแบบ มันปังตรงนี้นะคะ ก็จะมีความแบบว่าเป็นคนไทยหัวใจสายเกาหลีนะคะเมคอัพโดยรวมก็จะมีความถ่ายรูปขึ้นเซลฟี่สวย แต่ว่าเจอกันแล้วยังไม่ตกใจเกินไปนะคะ ด้วยใช้เทคนิคแล้วก็balance โทนสีต่างๆนะทุกคนก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครพร้อมจะดู how to แล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์เราก่อนคนหนึ่งไลค์นะคะ แล้วก็ใครยังไม่ได้กด subscribe ช่องเรานะคะอย่าลืมกด subscribe ทางเราด้วยนะคะ ทุกคนถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ พักหลังในกระแสเครื่องสำอางแบรนด์ไทยคือมาแรงมากๆ แต่ก็ว่าไม่ได้ต้องพูดเลยว่าตอนนี้คือแบรนด์ไทยมาแรงมากทุกคนแล้วแบบแบรนด์มาไกลกันมากๆเลยนะคะ ทั้งคุณภาพผลิตภัณฑ์ในราคาที่แบบจับต้องได้ทุกคนอ่ะก็เดี๋ยวมาเริ่มที่งานผิวก่อนเลยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเป็น cushion ที่ไม่แน่ใจว่าเคยใช้ให้ดูหรือยังนะคะ หรือทุกคนอาจจะเห็นแบบผ่านหน้าผ่านตากันบ้างแล้วก็นี่เลยนะคะ เป็น cushion ของ Fit Cosmetic True Skin Cushion นั่นเองนะทุกคนเป็น cushion ที่เราแบบชอบมากๆ แล้วก็อยากให้น้อง mass แบบอยากให้น้อง mass แบบดังระเบิดระเบ้อเลยคือน้องแบบใช้ดีมาก เป็น cushion ที่เกิดมาเพื่อผิวคนไทย all in one มีบำรุงในตัวปกปิดดีผิวสวยเป็นคือตัวเนี้ยอันนี้เราใช้เป็นเบอร์ 01 Milk Foam นะคะทุกคนเขาก็จะเป็นโทนขาวเหลืองที่แบบว่ามีความ neutral ติ่งชมพูเล็กน้อยคือตัวนี้เขาจะเป็น cushion ที่ให้ finish ผิวแบบ semi matte นะคะทุกคนก็คือมันจะไม่ matte แล้วก็ไม่ glow เกินไปนะ ตอบโจทย์ชีวิตในตอนนี้มากๆเลยนะคะทุกคนการปกปิดเนี่ยก็คือทำได้ค่อนข้างดีเลยนะ เห็นป่ะว่าแบบรอยสิวตรงคางรอยสิวข้างๆ ที่แบบมันชัดมันแดงมากแรกๆ ก็คือแบบกลบได้ในระดับหนึ่งเลย แต่อาจจะแบบไม่ได้กริบแบบมิดไปเลยนะคะ ซึ่งเราชอบ cushion finish แบบนี้อยู่แล้ว เพราะมันแบบให้งานผิวที่กำลังดีไม่หนักเกินไปนะคะทุกคนแล้วก็ผิวแบบสวยมีความเล่นแสงอันเนี้ยพูดเลยว่าแบบสู้แม่เกาได้เลย มีความ glow กำลังดีดูhealthy แต่ดูไม่เปียกนะคะ คือเป็น finish ที่แบบตอบโจทย์สภาพอากาศบ้านเรามากที่สำคัญเขาคุมมันติดทนโอเคด้วยก็คือแบบเกิดมาเพื่อสภาพผิวคนไทยเลยนะ cushion ตัวนี้ไม่พูดเยอะละกันแบบเลิศปังอย่างด้วยความที่เรามีรอยสิวแล้วก็รอยคล้ำใต้ตานะ เดี๋ยวก็จะมาขอกลบคอนซีลเลอร์กันอีกนิดนึงนะคะ ด้วยตัวนี้เลยทุกคน อันนี้เป็น Happy Sunday Everyday Concealer นะคะ ก็คือคอนซีลเลอร์ตัวใหม่จาก Happy Sunday นั่นเองทุกคนก็คือแบรนด์ของ PI นะคะว่า packaging เขามีความแบบน่ารักปุกปิกมากๆ อันนี้คือเขาจะออกมาทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะ มีเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เดี๋ยวขึ้นสวอชให้ชมนะคะ แต่ส่วนตัวเราใช้เป็น 2 เบอร์นี้คู่กันนะคะ เบอร์1เนี่ยเดี๋ยวจะลงเบอร์1ที่ใต้ตาแล้วก็เบอร์ 2 กลบรอยสิวนะ ซึ่งบอกเลยว่าคอนซีลเลอร์ของ Happy Sunday มีความแบบสีติดเหลืองดีมากๆ คือเกิดมาเพื่อผิวคนไทยเลยนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวจะใช้เบอร์1นะคะ ทุกคนลงที่ช่วง ใต้ตาก่อนเลยอันดับแรก คือสีเขาก็จะค่อนข้างแบบเป็นโทนเหลืองที่ติดสว่างๆเลยเขาอะก็คือมีความชุ่มชื้นเกลี่ยง่ายดีเลยนะคะ finish ตัวนี้จะค่อนข้างแห้งแนบไปกับผิวเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยเห็นปะแนบสนิทไปกับผิวเราเลย แล้วก็ปกปิดได้ดีเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยใต้ตาก็คือแบบกริบแล้วที่ชอบเลยคือมันเบาแล้วมันดูเป็นผิวมันดูไม่ได้แห้งเหมือนฉาบปูนนะทุกคนก็เดี๋ยวจะมาเก็บรอยสิวนะคะ ด้วยตัว Happy Sunday Everyday Concealer เหมือนกันแต่เป็นเบอร์ 2สำหรับเบอร์ 2อ่ะเขาก็จะเข้มกว่าเบอร์ 1 ลงมาแบบเกือบเฉดเลยนะคะ สีจะค่อนข้างแบบติดเหลืองนะทุกคนข้างติดเหลืองเลยนะคะ แต่คือเขาก็จะแบบไม่ได้เหลืองอ่อยขนาดนั้น ไอที่ปูดๆแดงๆเข้มๆเมื่อกี้ให้ไปแล้วเลยจริงอะตัว cushion มันก็ปกปิดดีได้ในระดับหนึ่งแล้ว แต่ถ้าเกิดแบบรอยเข้มๆตัว cushion จะเอาไม่อยู่นะ ก็แนะนำว่าให้ใช้คอนซีลเลอร์กลบอีกนิดนึงนะมันก็จะได้ผิวใหม่เลยนะคะ นี่ feel แบบว่าเหมือนเป็นคนไม่มีสิวมาก่อน ส่วนแปรงอันนี้เป็นชิ้นเดียวเลยที่ไม่ใช่ของแบรนด์ไทยนะทุกคนขอแอบแบบให้กรณีน้องพิเศษนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้คือติดใช้น้องมากเป็น ซึ่งมันช่วยในการ blend คอนซีลเลอร์แล้วก็กลบเฉพาะจุดได้แบบดีมากจริงๆ งานคิ้ววันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นตัว Meilinda Brow Styling Gel นะคะ เบอร์ 01 สี Light Brown แล้วก็แปรงอันนี้เป็นของ Brush 2 นะคะ Go Eyebrow Brush นั่นเองนะคะ ทุกคนอันนี้ก็เป็นของแบรนด์ไทย คือแบบนี้ก็คือเป็นแปรงแบรนด์ไทยที่เราใช้ตั้งแต่แบบช่วงหัดแต่งหน้าแรกๆ แบรนด์หนึ่งเลยนะที่เราอยากเชียร์มากๆสำหรับใครที่อยากได้เซตแปรงแต่งหน้าสำหรับมือใหม่นะคะ เขาเป็นแปรงขนสังเคราะห์ที่แบบมีความพรีเมียมคุณภาพดีมาก คือขนแปรงเขาจะมีความแบบแน่นแล้วก็นุ่มกำลังดีนะจิกสีได้โอเค แล้วก็เกลี่ยเนื้อได้ละมุนมากๆ มีครบองค์ประกอบอะทั้งตาแก้มปาก ตาที่เป็นงาน detail ต่างๆ ก็มีนะคะ แล้วราคาเขาก็จะมีความแบบสมกับคุณภาพของเขาเลยใช้แค่เจลเท่านั้นได้คิ้วเป๊ะปังเลย โอเค ทุกคนก็ขอทาลิปบาล์มเลยแล้วกัน เพราะว่าลืมลงนะคะ เดี๋ยวจะใช้เป็นนี่เลย เป็นของอิงกลุไนโอโกล Peptide Balm นะคะ ของคุณอิงพลิกหลังกล่องนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นลิปบาล์มที่แบบมี SPF 40 PA 4บวกเลยนะ ทั้งบำรุงแล้วก็ปกป้องไปในคราวเดียวกันเลยนะ มันใช้ดีมากทุกคน มันชุ่มชื้นแต่เนื้อมันไม่หนึบอะเป็นลิปบาล์มที่เกิดมาเพื่อการบำรุงอย่างแท้จริง แล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งแบบตอนก่อนแต่งหน้าแล้วก็ก่อนนอนเลย เพราะว่า texture ก็คือแบบเกาะปากดีมาก วันนี้ฉันก็ขอมานำเสนอไอเทมใหม่พร้อมป้ายยาทุกคนไปด้วยเลยแล้วกันก็คือนี่เลยนะคะ Beautilab Cotton Bloom Cream Blush นะคะทุกคน สีก็คือเบอร์ C2 เป็นโทนที่แบบบาร์บี้บาใจมากๆ น่ารักมากทุกคนเนื้อมันจะมีความต่างจากลากาสนะ อันนี้จะมีความนุ่มๆ แล้วก็เกลี่ยแล้วมันบางไปกับผิวเนียนไปกับผิวเลยอะลากลาสีจะแบบ pigment จะทึบกว่านะ Beautilab นะคะเขาเป็นแบรนด์ลูกของดรพงหรือว่าเป็นแบรนด์เมคอัพของดรพงนั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าเขาทำดีมากๆ แกดูดิ คือสีมันแบบน่ารักบาร์บี้แล้วก็เนื้อคือเขาทำมาพอดีมากๆเลยอะสีให้ดูว่าเนื้อแบบแตะไปแล้วเขาเนียนไปกับผิวเลยนะทุกคน แล้วสีคือแบบน่ารักมาก มีชมพูบาร์บี้ที่ถูกต้องสุดๆ ครีมกึ่งมูสนะคะ มีความบางเบาเกลี่ยง่ายดีเลย แล้วก็ ให้สีที่ ค่อนข้างชัดนะ แต่มันจะแบบไม่ได้ทึบมากอะทุกคนเพราะเรารู้สึกว่าเนื้อมันใช้ง่าย control ง่ายดีเลย เนี่ยเห็นปะพอเติมลงไปอีก layer หนึ่งเราก็จะได้pigment สีที่มีความทึบแล้วก็ชัดขึ้นสำหรับ palette ตาวันนี้นะคะ ขอเสียงกรี๊ดให้กับสิ่งนี้ค่ะทุกคน อันนี้เป็นตัว Happy Sunday Everyday Palette นะคะแก้ตัวใหม่ของ Happy Sunday ค่ะทุกคนคือใครจำแบบว่า palette หน้าตา cube สี่เหลี่ยมได้ก็คือตัวนั้นเลยทุกคนแต่ตอนนั้นเขาออกเป็นแยกกันใช่ไหมเป็น matte กับ shimmer อย่างละ palette น้องคนนี้คือเป็นการรวมตัวของสองสิ่งนั้นค่ะทุกคนนี่เลย คือรวมน้องที่เป็นเนื้อ matte ล้วนกับ glitter ล้วนไว้ด้วยกัน 2 4 6 8 เฉดสีนะคะ เนื้อ matte 4สีเนื้อ glitter shimmer 4สีนะ แล้วที่ชอบมากๆเลยคือเขามีกระจกในตัวค่ะ คือบานใหญ่สะใจเวอร์ๆเลยนะทุกคน แล้วแพ็กเกจตัวเนี้ยก็คือเป็นแพ็กเกจที่แบบกระดาษนะคะ น้ำหนักแบบเบามากๆพกพากิมมิกด้านหลังเขาก็จะมีชื่อสีบอกชัดเจนนะคะ เรียงตามสีอายแชโดว์เลย ซึ่งแต่ละสีคือชื่อน่ารักมาก ด้านในนะคะเขาก็จะมีแบบบอกชื่อสีอยู่ตรงอายแชโดว์ด้วยนะคะทุกคน แล้วคือเราชอบแต่ละชื่อมาก อย่างอันเนี้ยชื่อ Milk Tea Pudding นะคะ จะเป็นสีออกแบบน้ำตาลชานม แต่งก็เดี๋ยวลุควันนี้เราจะแต่งเป็นลุคแบบ everyday ง่ายๆเลยนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถนำไปแต่งตามกันได้ในชีวิตประจำวัน โทนสีแบบน้ำตาลส้มแล้วก็มีglitter โทนสนุกๆมาให้นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเขาจัดเฉดมาสวยมากๆ แต่งได้ตั้งแต่ everyday look ยันลุคที่แบบออกงานสีแรกเราจะใช้เป็นสี Milk Tea Pudding นะคะ จะเป็นโทนน้ำตาลส้ม soft brown แบบนี้นะคะ ลงไปก่อนทั่วเปลือกตาเลย ไม่เชื่อแกดูนะ สีเนี้ยจริงๆ ลงสีเดียวก็สวยแล้ว ซึ่งสีเนี้ยก็คือเป็นน้ำตาลส้มที่พอดีมาก ลงสีเดียวก็สวยเลย everyday look everyday ใจที่แบบขี้เกียจแต่งหน้าแต่อยากให้เมคอัพดูไม่โล้นอะ่ะ ก็คือลงสีเดียวได้เลยเกล็ดกระดาษอะเราสามารถพับครึ่งแบบนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องกลัวน้องหักนะคะ ต่อมาเราก็จะใช้เป็นสีเดิมนะคะ จับกับแปรงเล็ก เอามาเกลี่ยขอบตาล่างนะคะ แล้วก็ลงช่วง dolly eye แบบนี้ไป สีเดียวก็น่ารักแล้วอะแล้วเราก็ใช้สี Barbecue Sassy Baby นะคะเป็นชั้นพับตาของเราเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้อง blend สูงมากนะ วันนี้นะคะจะใช้เป็น glitter สี Stardust Cereal นะคะ ทุกคนเขาก็จะเป็น glitter ทุกคนก็จะเป็นสีออกแบบแชมเปญแชมเปญที่กลางตาของเรานะคะ เวลาใช้ glitter นะทุกคนแนะนำให้แตะด้วยนิ้วนะคะว่ามันจะแบบเกาะผิวดีมากกว่าการใช้กับแปรงนะ shimmer สี Strawberry Soda ตรงนี้นะคะ ทุกคนเขาจะเป็น shimmer สีแบบชมพูแดงๆนะก็ลงที่ช่วงครึ่งตาล่างแบบนี้เลยนะคะตาเราก็จะแบบดูมีอะไรขึ้นมาทันทีเลย ในส่วนของอายไลเนอร์วันนี้นะคะ เราก็ใช้เป็นตัวนี้เลยนี่เป็นของ Areeya นะคะ eyeliner pencil นั่นเอง อันนี้เป็นสี Real Brown ก็เขียนง่ายติดทนไม่แพนด้าเลย ทุกคนไม่ต้องกังวลไปการเขียนอายไลเนอร์ให้เป๊ะก็คือต้องอาศัยการฝึกฝนแล้วก็เขียนบ่อยๆนะคะ ทุกวันบางวันก็เขียนพอดี บางวันก็เขียนไม่พอดีนะนี่คือเนื้อลื่นเขียนง่ายมากไม่บาดตาเลย แล้วก็เราจะใช้แปรงนะคะ ทุกคนในการมาเกลี่ยๆเขานิดนึงนะคะ เพื่อให้ ไม่เป็นขอบไม่เป็นแบบสีชัดจนเกินไป อินเมคอัพสาวจีนก็เลยแบบว่าชอบแต่งตาให้มันมีความชัดๆขึ้น จากนั้นก็ใช้เป็นสีอเมริกาโน่ตรงนี้นะคะ เป็นน้ำตาลเข้มเลยนะ แล้วเราก็จะมากรีดเป็นเส้น liner ข้างล่างนั่นเอง ช่วงนี้เราก็อินกับการฝึกแต่งหน้าตามสาวจีนนะคะ ทุกคนก็มาฝึกไปด้วยกันนะ ทุกวันนี้เราก็ยังแบบไม่ได้แต่งเป๊ะมาก แต่ก็แบบค่อยๆเรียนรู้ไปกับมันนะ ก็ได้ออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน จากนั้นเราก็จะมาทำ dolly eye กัน ซึ่ง dolly eye แบรนด์ไทยนะคะ ที่เราอยาก recommend ทุกคนมากๆ นี่เลยนะคะ เป็นของคุณแม่กระแตนะเป็นคน ซึ่งอันเนี้ยเขาทำสีออกมาให้ได้พอดีกับผิวคนไทยมาก ก็จะมีทางด้านที่เป็นสี contour นะคะ เอ้าทำไมไม่ออกซึ่งสีเขาชัดมากๆ ความแบรนด์คนไทยอะสีก็คือจะแน่นมากๆ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตัว Dolly Eye นะคะ ซึ่งเราชอบสี Dolly Eye มาก เป็นสีนูดแชมเปญที่แบบสวยแพงสุดๆ ก็ใช้ด้านที่เป็น contour นะคะ มาลงช่วงถุงใต้ตา แต่ว่า ลงเบามากๆเลยนะ เพราะว่าสีเขาชัดมาก จากนั้นก็ใช้ตัวด้านที่เป็นไฮไลท์นะคะ มาลงที่ช่องตรงกลางระหว่าง contour กับอายแชโดว์ขอบตาล่างเลย ตาแบบสาวจีนมันมาแล้วแก นี่ก็คือตาของเรานะคะ ต่อมานะทุกคนก็มาดัดขนตาปัดมาสคาร่ากันเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เป็น 4U2 คนดีคนเดิมนะคะ ทุกคนอันนี้เลยนะสีดำซึ่งล่าสุดเหมือนเขาจะออกรุ่นใหม่มาแล้วนะคะ แต่เราก็ยังไม่ได้ลองตามมานะ ไม่รู้ว่าน้องเขาต่างกันมากแค่ไหนสำหรับมาสคาร่าวันนี้นะคะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยทุกคนก็คือนี่เลยนะคะ เป็นตัว Lash Soul Perfect Mascara นั่นเองนะคะเป็นคนขนตาสั้นมากๆนะคะ ทุกคนน้อยมากที่จะเจอแบบว่ามาสคาร่าที่สามารถงัดขนตาออกมาให้เจอโลกเจอชาวบ้านแบบ say hello ได้บ้างของคนเนี้ยก็คือเหมือนเกิดมาเพื่อเราอะทุกคน เขาแบบเด้งมากฮัลโหลสุด ดูความเด้งดูความเอยใดดูดีแกโอเคทุกคนก็ว่าไปแต่งตาอีกข้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็คือเราแบบถ่ายทาง YouTube ด้วยแล้วก็ทำคอนเทนต์ใน TikTok ด้วย ให้ดูว่าเมคอัพตาของเรามันจะมีความชัด แต่มันจะไม่ได้ดูแบบว่าตกใจหรือว่าน่ากลัวจนเกินไปนะคะ คือความที่สีตาเรามีความแบบชัดระดับหนึ่งแล้วนะ เราก็จะมา drop makeup นะคะ ให้มีความแบบ balance มากขึ้น ซึ่งสีแก้มวันนี้นะคะ เราใช้เป็น ODBO นะคะ Signature 4 Shade Blusher เบอร์ 02 เองเขาก็จะเป็น palette blush on ที่มีแบบโทนชมพู 4 เฉดในตลับเดียวเลยนะคะ ก็จะชมพูเบจชมพูพาสเทล โทนแบบชมพูแดงเบอร์รี่นะคะ แล้วก็มีโทนที่เป็นม่วงๆแบบนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลงเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ เป็น base ไปก่อน ก็ปัดทับลงไปที่ตัวครีม blush แบบนี้เลย ลงเป็นพื้นให้มันมีความ drop สีลงนิดนึง แล้วเราก็ใช้สีชมพูตรงนี้นะคะ เอามาแบบปัดแค่หน้าแก้มตรงนี้เลยนะ ไม่ต้องให้มันฟุ้งเหมือนแบบสีอ่อนอันแรกแล้ว มา contour กันเลยนะคะทุกคน วันนี้ก็ใช้เป็น contour ของ Meilinda นั่นเองนะคะ ตัว Layer Shading Powder เบอร์ 01 เขาก็จะเป็น contour ที่แบบมี 3 สีในตลับเดียวเลย มีสีอ่อนกลางเข้ม ซึ่งข้อดีคือเนี้ยเรารู้สึกว่าเขาจัดสีมาแบบเข้าใจง่ายดีเลยนะ อย่างอันนี้อ๋อ ลืมบอกว่าอันนี้ก็เป็นแปรงแบรนด์ไทยนะคะของ Supermom Collection Rookie นะคะ ที่เป็นแท่งสี เทาๆแบบนี้ทุกคนมันแบบดีมากแล้วมันแบบไม่บาดผิวเลย คือให้ดูนุ่มละมุนมาก เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเรามาขั้นตอนสุดท้ายกันดีกว่า ก็คือการทาลิปนั่นเองนะคะ นี่นะคะเราภูมิใจนำเสนอมาก เพราะว่าทาแล้ว feel เหมือนแบบสีปากนางฟ้า ทุกคนมันสวยมากก็คือนี่เลยนะคะ เป็นของ Laglace นั่นเองนะคะ อันตัว Laglace Icy Gloss ตัวล่าสุดของเขานั่นเองสีที่จะใช้วันนี้ก็เป็นเบอร์ 02 กับ 04 นะคะทุกคน ซึ่งพูดเลยว่าเป็น gloss ที่ formula ดีสีสวยเนื้อจึ้งมากอ่ะซึ่งสีแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะลงเป็นสี God Fab ก่อนเบอร์ 2 นะเขาจะเป็นสีแบบชมพูนูดนะคะ ที่เกิดมาเพื่อการกลบสีปากอะทุกคน ซึ่งสีเขาแบบไม่ได้นูดป่วยนะ เขาจะมีความชมพูสดใสนิดนึงอยู่ใน gloss ที่กลบสีปากมิดเลยอะ ไม่หนึบเลยไม่หนึบแบบ gloss เลยนะทุกคนคือเหมือนมันเนียนไปกับปาก ไม่ได้ถึงขั้นเบาหวิวขนาดนั้นยังมีความรู้สึกว่าทาลิปอยู่ แต่ว่าไม่ได้น่ารำคาญอะไรเลยนะ เป็นชมพูนูด MLBB ที่ถูกต้องมากเกิดมาเพื่อการกลบสีปากเลย เสร็จปุ๊บนะคะเราก็จะทาเป็นเบอร์ 04 นะคะสี Teenage Dream นะคะ จะเป็นสีออกแบบชมพูบาร์บี้บาใจชมเป็นสีที่เราชอบมาก เป็นโทนชมพูแบบตัวแม่ตัวมัมแล้วก็จะลงสีนี้ตรงกลางปากเลย ให้ดูว่ามันไล่สีกันสวยมาก เป็นสีนะคะทุกคนทาเสร็จแล้วเบอร์ 2 กับเบอร์ 4 ผสมกันคือแบบสวยมาก เป็นสีแบบลูกรักนางฟ้าทาแล้วแบบเหมือนเกิดมาเป็นคนสวยเลยอะไรแบบนี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปเซ็ตผมเพิ่มเติมแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใน finish look ค่ะ
นี่นะคะทุกคนให้ดูเมคอัพจากแสงกล้อง iPhone นะคะ แกคือมันแบบมันไม่ได้ดูซีดไม่ดูป่วยเหมือนในกล้องจริงๆอะว่าเมคอัพคือสีแบบพอดีมากๆทุกคนเป็นโทนน้ำตาลชมพูที่แบบเข้ากันมาก ไม่ได้ดูมากไม่ได้ดูน้อยเกินไป แต่งได้ง่ายในชีวิตประจำวันเลยนะทุกคนแล้วคือแบบเป็นโทนน้ำตาลชมพูที่สวยมากๆดูดิแล้วสีตาฉันก็คือแบบ the best นี่เมคอัพโดยรวมมันแบบมันจึ้งมันฉ่ำ
ลืมบอกว่าคอนแทคเลนส์วันนี้ก็เป็นของแบรนด์ไทยนะคะ ก็คือลายเนี้ยก็คือเป็นลายที่เราใส่กี่รอบใส่ไปไหนใส่ทำอะไรใส่เซลคน DM แตกแตนมากๆว่าแบบคอนแทคเลนส์ของอะไรคะคอนแทคเลนส์ซื้อที่ไหนคะก็คือ Kitty Kawaii ลาย Jetty and Brown นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้คอนแทคที่แบบสวยมากจริงๆทุกคนนี่ให้ดูว่าแบบคือมันจะเป็นคอนแทคเลนส์ที่ใส่แล้วตาดูมีอะไรมากๆ ไม่ดูเซ็กซี่ไม่ดูหวานเกินไป เป็นคอนแทคเลนส์ที่ใส่แล้วตาดูฉ่ำดูมีเสน่ห์มากๆทุกคนอ่ะยังไงก็ลองเอาไปแต่งตามกันดูนะคะ หวังว่าลุคนี้จะแต่งตามกันได้แบบไม่ยากจนเกินไปนะ แล้วก็ในส่วนของไอเทมเมคอัพต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะรายละเอียดเพิ่มเติมไว้ให้ใต้คลิปเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจทางเราด้วยนะคะ ถ้าเกิดแบบว่าอยากดูคลิปไหนยังไงอีกก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เช่นเดิมนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวยังไงไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย